ข้อความในมัชฌิมนิกายอุปริปันธาตอุปปักกิเลสสูตร ข้อ สี่ร้อยสามสิบเก้า มีข้อความโดยย่อว่า ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ที่พระวิหารโคสิตารามเขตพระนครโกสัมพี สมัยนั้นแลพวกภิกษุในพระนครโกสัมพีเกิดขัดใจทะเลาะวิวาทกัน เสียดสีกันและกันด้วยฝีปากอยู่ ครั้งนั้นแลภิกษุรูปหนึ่งเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคอย่างที่ประทับ กราบทูลให้พระผู้มีพระภาคทรงทราบ และทูลขอพระผู้มีพระภาคได้โปรดอาศัยความอนุเคราะห์เสด็จเข้าไปยังที่อยู่ของภิกษุเหล่านั้นเถิด พระผู้มีพระภาคทรงรับด้วยดุษณีภาพ ต่อนนั้นได้เสด็จเข้าไปยังที่อยู่ของภิกษุเหล่านั้น ครั้นแล้วได้ตรัสกับภิกษุเหล่านั้นดังนี้ว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย อย่าเลย อย่าขัดใจ อย่าทะเลาะ อย่าแก่งแย่ง อย่าวิวาทกันเลย เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสแล้วอย่างนี้ ภิกษุรูปหนึ่งได้ทูลพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขอพระผู้มีพระภาคผู้เป็นเจ้าของธรรมะทรงยับยั้งก่อน ขอได้โปรดทรงเป็นผู้ขวนขวายน้อย ทรงประกอบเนืองๆแต่สุขาวิหารธรรมในปัจจุบันอยู่เถิด พวกข้าพระองค์ยังจักปรากฏอยู่ด้วยการขัดใจ ทะเลาะ แก่งแย่ง วิวาทกันเช่นนี้ ใครห้ามก็ไม่ฟังใช่ไหมคะ แม้ว่าผู้นั้นเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่จะทรงพระมหากรุณานะคะ ทรงเตือนทรงโอวาท ก็ไม่อาจที่จะยับยั้งอกุศลธรรมในขณะนั้นได้ พระผู้มีพระภาคได้ตรัสกับภิกษุเหล่านั้น แม้ในวาระที่สอง และแม้ในวาระที่สาม ภิกษุรูปนั้นก็ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคเหมือนเดิม เป็นท่านผู้ฟังอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ ใช่ไหมคะ กำลังโกรธ ใครบอกว่าอย่าโกรธเลย ก็ห้ามไม่ฟัง นี่ก็เป็นเรื่องที่ไม่ว่าในกาลสมัยไหนค่ะ ไม่ว่าใครทั้งนั้น เพราะฉะนั้นก็น่าจะเห็นโทษนะคะว่าถ้าเกิดในอนาคตได้เฝ้าพระผู้มีพระภาค แล้วก็กำลังมีความโกรธ แล้วก็ตรัสให้ละความโกรธ แล้วก็ยังจะกราบทูลว่า พวกข้าพระองค์ยังจักปรากฏอยู่ด้วยการขัดใจ ทะเลาะ แก่งแย่ง วิวาทกันเช่นนี้ ครั้งนั้นแล พระผู้มีพระภาคทรงนุ่งสบง ทรงบาตรจีวร เสด็จเข้าไปบิณฑบาตยังพระนครโกสัมพีในเวลาเช้า ครั้นเสด็จกลับจากบิณฑบาตภายหลังเวลาพระกยาหารแล้ว ทรงเก็บเสนาสนะ กำลังประทับยืนอยู่นั่นแหละ ได้ตรัสพระคาถาแสดงโทษของการมาตร้ายกัน ซึ่งเป็นข้อความที่ยาวนะคะ แล้วเสด็จเข้าไปยังบ้านพาลกะโลนการ ซึ่งขณะนั้นท่านพระภัคคุอยู่ที่นั่น พระองค์ทรงสนทนากับท่านพระภัคคุ ทรงชักชวนให้อาจหาญร่าเริงด้วยคาถาประกอบด้วยธรรมะแล้ว ทรงลุกจากอาสนะเสด็จเข้าไปประทับนั่งยังป่าปาจินวงศ์ ซึ่งขณะนั้นท่านพระอนุรุทธะท่านพระนันทิยะและท่านพระกิมพิละ อยู่กันด้วยความเมตตาต่อกัน ทั้งกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมทั้งในที่แจ้งและในที่ลับเข้ากันได้ ดังนมสดและน้ำเมื่อตรัสเตือนและไม่ฟังนะคะก็ควรที่จะได้ทรงแสดงธรรมะกับผู้ที่ฟัง จะเป็นประโยชน์กว่าเพราะฉะนั้นจึงได้เสด็จไปถึงที่อยู่ของท่านพระภัคคุ และที่อยู่ของ ท่านพระอนุรุทธะท่านพระนันทิยะและท่านพระกิมมิละ ซึ่งเรื่องของการที่จะ หลงลืมสตินะคะขาดสติเนี่ยค่ะเป็นอันตรายจริงๆทำให้ภิกษุบางรูปเป็นผู้ที่ขัดใจกับภิกษุบางรูปนะคะ